ตอนนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ฝูงวัวฝูงใหญ่เนาะฝูงควายทั้งฝูงวัวเดินปะปนกันไปหมดเนาะแถวทุ่งนาเราเพื่อน เยอะมากเลยวันนี้เป็นเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเพื่อนโอ้ ฝูงวัวมาจากไหนเนาะฝูงควายเต็มไปหมดเลยเต็มทุ่งนาเลย โอ้มองไปทางไหนก็เห็นหมดเลยเพื่อน มองซ้ายมองขวามองข้างหน้ามองข้างหลัง <laughs> เต็มไปหมดเลยนู่น ควายกำลังเดินหาเพื่อนอยู่ทางนู้นเพื่อน กำลังเดินหาฝูงเนาะ เดินไปถึงไหนแล้วเดินไม่ทันกันแล้วเดินไปเรื่อยๆ เดินเล่นเต็มทุ่งนา ฝูงวัวก็พอฝูงวัวเนาะควายก็พอควายเต็มทุ่งนาเลยวันนี้ มองไปข้างหน้าข้างหลังก็เห็นเพื่อน โอ้ นั่นหันมามองคนถ่ายคลิปอีก วัวหันมามองแล้วตอนนี้ ว่าใครมาทำอะไรเนาะตรงนี้หันมามองเททุกตัวเลยหันมามองอ้าววัวตัวสีแดงสองตัว หันมามอง โอ้ถ่ายฉันทำไม <laughs> ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อ หันมามองเนาะ น้องวัวหันมามองว่าใครมาถ่ายฉันเนาะนี่ <laughs> ยืนนิ่งเลยตรงนั้น หันมามองอีกรอบหนึ่ง เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเพื่อนๆเรามา เราปั่นจักรยานมาถ่ายคลิปตอนเช้าๆ แถวทุ่งนาบ้านเราเพื่อนพิกัดก็ตำบลนาดีจังหวัด อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ ตรงนี้เพื่อน โอ้ยทำไมเยอะจังเลย วัวฝูงใหญ่เพื่อนเต็มทุ่งนาเลย โอ้เป็นบรรยากาศดีมากเลยลมก็พัดเย็นๆเพื่อนวันนี้ ฟังเสียงนกฟังเสียงวัวเพื่อนตอนเช้า เป็นบรรยากาศธรรมชาติบ้านเราแถวทุ่งนาบ้านเรา เราไม่ต้องไปไหนเนาะ บรรยากาศดีๆอยู่ที่บ้านเราแล้ว เราไม่ต้องไปวิ่งหาบรรยากาศที่ไหนเนาะเพื่อนๆ แถวอีสานบ้านเรา มีบรรยากาศดีๆให้ชมมีบรรยากาศดีๆให้สัมผัส ช่วงเช้าช่วงเช้าเช้าลมเย็นๆเนาะลมแรงมากเสียงลมตอนนี้ ฟังเสียงลมฟังเสียงนก ออกหากินตอนเช้า วัวควายออกหากินตอนเช้าๆแถวทุ่งนากว้างใหญ่มากแถวอีสานบ้านเราแถวจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อน ตามชนบทตามท้องถิ่นของจังหวัดสุรินทร์เรา เราก็ตื่นมาเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันเลย เสียงลมพัดต้นไม้พัดใบไม้เพื่อน คนบ้านไกลเนาะนึกถึงภาพบรรยากาศบ้านเรา เวลาไปทำงานในเมืองใหญ่ ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มาสงกรานต์ก็มาแป๊บเดียวเพื่อนก็ไม่ได้มาทุ่งนาเนาะ มัวแต่เล่นสงกรานต์ก็ไม่ได้แวะมาชมบรรยากาศแถวแถวทุ่งนาบ้านเรา ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างมีฝูงวัวเยอะขนาดไหนเนาะ มาสองสามวันก็กลับไปทำงานคืนเนาะบางคนเพื่อน เราก็เลยมาเก็บบรรยากาศเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันเวลาว่างๆเนาะ แวะมาชมคลิปที่เราได้ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวัน เพื่อเพื่อนๆจะนึกถึงบ้านเนาะมาบ้านก็ไม่ค่อยมีเวลาออกมา บางทีก็มัวแต่อยู่กับบ้านอยู่กับพี่น้อง มัวแต่เล่นสงกรานต์เนาะก็เลยไม่ได้มา ทางทุ่งนาเลยนึกถึงบรรยากาศตอนเคยอยู่บ้าน ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็พยายามนำเสนอบรรยากาศแบบ แถวแถวบ้านนอกแถวแถวทุ่งนาให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ ไม่ว่าคนที่ไหนก็ดูได้เพื่อนเป็นบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศที่เป็นอิสระเนาะ ทุ่งนากว้างใหญ่ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวัว ทั้งนกเนาะออกหากินอย่างอิสระเนาะเพื่อน แถวบ้านนอกเรา บรรยากาศดีเนาะบรรยากาศบริสุทธิ์เพื่อนแถวทุ่งนา เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะกว้างมากเนาะห่างจากถนนใหญ่เนาะเพื่อนไม่ค่อยมีควันรถ ไม่ค่อยมี ควันไม่ค่อยมีฝุ่นควันอะไรเนาะอยู่ตามทุ่งนากว้างใหญ่เพื่อน จะห่างจากชุมชนห่างจากหมู่บ้าน เป็นบรรยากาศที่บริสุทธิ์เพื่อน ว่างๆก็ปั่นจักรยานเล่นตามถนนนี่เพื่อนไม่มีรถเลย เงียบมากเลยตรงนี้ปั่นจักรยานได้ชมฝูงวัวชมฝูงควาย ฟังเสียงนกได้ ทั้งวันเลยวันตรงนี้เนาะ ข้างๆก็จะมีต้นไม้ขึ้นมาบ้าง พอเป็นร่มเงาได้ช่วงกลางวัน ควายฝูงใหญ่เลยตรงนี้ เราก็อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศจริงๆเลยเพื่อน บรรยากาศบ้านเรา แถวอีสานบ้านเราเพื่อน แถวสุรินทร์เนาะตรงนี้ เป็นเขตของจังหวัดสุรินทร์เพื่อน โอ้ควายฝูงใหญ่มากกำลังจะข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ควายเดินหากินในทุ่งนากว้างใหญ่เพื่อน มีทั้งตัวเล็กมีทั้งตัวใหญ่เพื่อนลูกควายเยอะมากเลย มองไปเห็นลูกควายตัวเล็กๆเยอะมาก เยอะมากเลยนี่ เดี๋ยวจะ ไม่ต้องขยายมั้งเนาะเห็นแล้ว โอ้ ขยายให้ดูนิดหนึ่งก็ได้เนาะ เผื่อตัวเล็กๆมองไม่ค่อยเห็นเพื่อน ไม่รู้กล้องของเรามองเห็นหรือเปล่าเนาะ โอ้แดดออกแล้วตอนนี้แดดออกแล้วแรงแล้ว โอ้โหออกมาทีเดียวแรงเลย เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆเนาะ เดินไปชมใกล้ๆเลยเพื่อน เดี๋ยวเราต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนเดี๋ยวจะยาวเกินไปเนาะ เป็นบรรยากาศแถวทุ่งนาโอ้ยฝูงควายเยอะมากเลย เดี๋ยวต่อฟันกันในคลิปหน้าเนาะเพื่อนคลิปนี้ยาวเกินไปเนาะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อน